เอาสวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผมเจอเจอกับอีกหนึ่งคลิปครับกับวันหยุดนะครับผมวันนี้ ก็คันไม้คันมือครับผมไม่รู้จะไปทำอะไรครับผม ว่างจากงานประจำ ก็จับรถไถมา ไถของตัวเองหน่อยครับผม ก็พื้นที่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ไม่ถึงไร่ดีครับเพราะว่า เป็นหนองน้ำครับพื้นที่นึงก็จะเป็นหนองน้ำนะครับ ของผม พื้นที่ผมนะครับนู่นนะครับถึงนู่นขอบเขตก็มีสวนยางนิดนึงแล้วก็ตรงมานี่ตรงมานี่ตรงมานี่ครับ ก็พื้นที่ตรงนี้มันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับอ่าอย่างเช่นทำนานี่ก็น้ำท่วม ปลูกมันก็น้ำท่วมครับก็เลย อาศัยมันหกเดือนถึงเจ็ดเดือนนะครับผมอาศัยกว่าฝนมันจะตกครับปกติมันก็จะแห้งเนาะแห้งนะครับผม อ่ะเห็นไหมครับ แปลกแปลกไปครับผมเออ Mu ห้าเจ็ดศูนย์สอง ทำไมมันเท่ๆ <laughs> เสริมความหล่อให้นิดนึงครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับเออ ผมเสริมสองข้างนะครับเอาไม่ได้เจาะนะครับผมเหมือนดูไกลๆนี่ ดูไกลๆเนี่ยเหมือนอ่า ที่ระบายความร้อนนะครับ เอาซื้อของแต่งนะครับของแต่งอ่า มาติดนะครับผมก็ไม่แพงหรอกครับผมไม่ถึง สี่ห้าร้อยนะครับเก็บของเก่ามา ขัดขัดถูๆพ่นสีติดเอานะครับผมก็เพิ่มเพิ่มความสวยงามให้รถนะครับดูมีมีมิตินะครับผมอ่า รถของเราใครอยากสวยอยากแต่งก็ แต่งได้นะครับ ค้ำหลังคาเนี่ยผมว่าจะ ทำเหล็กเป็นเหล็กดีกว่า เพราะว่าเป็นพวกสแตนเลสหรือพวกสวยๆนะครับผมผมว่ามันไม่ค่อยทนนะครับ เพราะว่าเป็น ลุยนะครับไถไร่ไถอะไรเนี้ย แบบพวก ยังไงเป็นเป็นแดนนะครับคันแดนของกันเนี่ยมันมีไม้มาเยอะมันก็เบียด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 เข้าไปมันจะหักมันจะงอได้ ก็เลยว่า วิเคราะห์ว่าจะเอา เอาแบบเหล็กมาทำเองอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีก่อนว่ามันจะทำยังไงให้มันสวยๆก็จะพ่นสีดำแบบนั้นแหละครับจะเอาลงมาเอาลงตรงๆมานี้จืดมานี้นะครับอืม ก็จะทำกันท่อมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าเบียดเข้าไร่เข้าอะไรเนี่ยโอ้ มันโดนท่อโดนอะไรนะครับโดนหน้าโดนตาเรานะครับผม แต่ถ้าจะไปซื้อแบบสวยงามมันก็ได้อยู่ถ้าเป็นงานไถไร่หรือ ไถไร่ที่แบบไม่ได้เบียดคันแดนแบบเจ้าของไร่เขา จัดการไม้ริม แดนนะครับแดนที่ เอ่อให้ดีๆอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับผม อ่ะครับมาดูนะครับผมมาดูใกล้ๆแล้วกัน นะครับ นี่เห็นไหม ผมติดไปเท่ๆเฉยๆแล้วครับเพิ่มเพิ่มความสวยงามเพราะงั้นหรอกไม่เชื่อได้ เกี่ยวกับความแรงความอะไรหรอกครับ เห็นมันวางอยู่เฉยๆก็เอามาติดรถไถอะไรไปงั้นแหละครับผม อืม ดูมันก็มีมิตินะ ดีกว่าโล้นๆไปเลยครับ ดูสิครับ มันก็สวยงามขึ้นนะครับ ก็จะว่าถ้ามีเวลาว่างก็จะ พ่นพ่นเวียดตัวเนี้ย เออ ยังคิดดูจะเอาสีอะไร จะคิดอยู่เอาสีอะไร เอาสีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินแบบไม่ใช่น้ำเงินธรรมดาแบบน้ำเงินแก้วน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย น้ำเงินมุกประมาณนั้น เออ หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็มาทักทาย เอฟ ซี นะครับผม ทักทายเพื่อนๆนะครับ ก็นี่ฮะผานผมก็เป็นใบยี่สิบหกนะครับ อืม พื้นที่มันก็แข็งนะครับผม ไถไม่เข้านะครับ มันก็จะมาไถกบหญ้ากบพวก เอ่อ พวกแบบอย่างนั้นครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้ เนี่ยเนี่ยมันกำลังขึ้นนะครับ หญ้าแบบเนี้ย ต้นอย่างเงี้ย ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ ขึ้นมานะ อู้ เอาลำบากครับผม เต็มเลยครับ ก็เลยไถมากบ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 ไว้ ก็ รอให้ ฝนตกหนึ่งครั้งก็จะไถปลูก ลองปลูกมันดูครับผม ปลูกมันก็เคยได้นะครับ แต่ต้องทำแบบ กั้นที่แบบยังไง เป็น เป็น เป็นคูน้ำคูแดนเนี้ย ถ้าปีนี้มีโอกาสมีวันหยุดวันอะไรครับ ผมจะมาปรับเป็นที่นาไปเลย ลองดูสิ ว่ามันจะปลูกข้าวได้ไหม แต่ต้องทำ ทำ ทำคันแดนคันนา แต่พื้นที่มันก็ไม่เสมออยู่ดีครับ จะหาแบบ เนี่ย หนึ่งไร่ก็หว่านข้าวก็จะพอได้อยู่วะ <laughs> เนาะ เอาบอกเทคนิคนะครับ เนี่ย ใครที่ มีประสบการณ์นะครับผม พื้นที่ใกล้ หนองน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยแต่น้ำนะครับ ดูปีนี้ครับ กล้องก็มันเนื่องถึงถึงนู่นเลย น้ำอ่ะครับ ดูสิครับ ถึงตรงหญ้าตายๆนะครับ ถ้าเราปลูกข้าวปลูกอะไรมันจะรอดไหม ครึ่งแข้งนะครับ ครึ่งแข้งเลย แล้วก็แช่อยู่อย่างนั้นตลอดเลย คิดว่าจะรอดไหม หรือต้องทำ ทำคันนาแบบสูงๆ กั้นน้ำไว้ กั้นน้ำไม่ให้เข้าตรงนี้ อ้อมหมดเลย อ้อมหมดเลยก็ให้เบี่ยงน้ำไปทางนู้น ครับ เพราะว่าดูครับ ระดับน้ำนะครับ นู่น ถึงนู่น ถ้าเราจะทำ คันนา เนี่ย ตรงๆไปเลยเนี่ย ต้องทำสูงๆ กว่า กว่าตรงนั้นหรือเปล่า ขอความเห็น เอฟ ซี นะครับ ว่ามันจะรอดไหม มันจะอยู่ได้ไหม ทำมันก็ตายไปแล้วครับเนี่ย เรียบร้อยดี ครับ นะครับ ดูแปลงนู้นผมครับ นู่น ขึ้นไปนู่นเลยน้ำ มัน มันผมนะครับ ปลูกไว้ ตายไปครึ่งนึง <laughs> ก็เลยมาปีนี้ว่าวิเคราะห์ดู ดูว่ามัน มันทำอะไรได้นะครับ เพราะว่าตัวเองก็มีรถไถ เออ แล้วก็จะวิเคราะห์ว่ามันทำ ทำนามันจะได้ไหม หรือ น้ำมามันก็จะตายเหมือนเดิม หรือต้องทำคันนาสูงๆไว้ เวลาน้ำมาก็ให้มัน ให้มันเบียดออกนี่ครับ มันมันมันไม่มีช่องออกนะครับ น้ำเนี่ยครับ เห็นไหม นี่ฮะไม่มีช่องออกเลย ถ้าออกก็จะออกรูนู้นนะ รูนี่แหละ มันจะท่วมไปเรื่อยมันก็ไหลออกนิดเดียวนะครับ เพราะน้ำอยู่พื้นที่ต่ำนะครับ มันก็มาอย่างนี้ครับ ขอความเห็น เอฟ ซี นะครับทำยังไงครับ พื้นที่ประมาณนี้หนึ่งไร่ เนี่ย <coughs> เป็นหนองน้ำ ตรงที่นู้นก็เป็นแดนของเรานะครับ จะทำปรับ เป็นนาทำนาเนี่ย มันจะได้ไหม หรือต้องทำยังไง หรือทำคันคันนา สูงอ้อมทั้งหมดสี่ด้านเลย มันก็เหมือนหนองสระแล้วนะ <laughs> ถ้าสูงเกินไปมันก็ไม่ เหมือนหนองสระไปเลยนะครับสระน้ำเลย เออ หาทักทายดูครับนี่ครับ พื้นที่ ขอความคิดเห็นหน่อย นะครับทำแบบไหนดี เพราะน้ำมันมันมันมาแต่ละครั้งมันก็ท่วมถึงต้นยางนู่นนะครับ ครับ เอาเป็นการเป็นงานเด้อ เอฟ ซี เพื่อนๆครับผม <laughs> หรือถ้ามันมันทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องทำอย่างอื่นเนาะ ทำอย่างอื่นผมก็ไม่มีเวลาทำหรอกครับก็ไถเล่นอย่างนี้แหละครับ เป็นพื้นที่ประลองรถไถแล้วกัน ถ้าทำอะไรไม่ได้เนาะเอฟ ซี อยากให้ ทำยังไง เออตั้งผานยังไง หรือแบบทำยังไงก็จะมาลองประประเดิมสนามนี่แหละเออสนามประลองรถไถนี่ เออตั้งผานทำยังไงผานสองผานเออผานสามผานอะไรก็ว่าไปนะครับผม ผานยกลุ่งลุกล่องนะครับอืมประเดิม ถ้ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ เออผมก็คิดว่าจะทำคันแดนสูงๆแต่ ถ้าน้ำฝนตกมามันมันจะเป็นหนองสระน้ำหรือเปล่านะครับน้ำจะขังแบบ เหมือนกับเราเลี้ยงปลาเนาะถ้ามันสูงเกินนะครับ ทักทายเฉยๆนะครับนี่ก็พื้นที่นะครับ ขอความคิดเห็นหน่อยครับดินมันก็โอเคอยู่นะครับดินมันก็สวยงามครับไถไปไถมามันก็ชุ่มชื้นดีอยู่ เห็นไหมสวยไหมตัวนี้สวยไหม สวยนะ <laughs> นี่ครับ ก็มีรถของตัวเองนะครับแล้วก็มีพื้นที่นี่แหละไม่รู้จะทำอะไร ปลูกต้นยางก็ไม่ได้ตาย สวนยางนั่นก็ของของผมนะครับเนาะ มันก็ ให้คนอื่นกรีด เอา นี่ เสียงอาจจะแหบๆครับฉลองปีใหม่หนักเกินไปนะครับผม เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับคลิปนี้ขอ ความคิดเห็นของ เพื่อนๆนะครับพี่ๆแล้วกันนะฮะว่าพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยเราทำเป็นนา มันต้องทำแบบไหนหรือกั้นคันนาสูงหรือมันจะมีผลเสียต่อพื้นที่ตรงนี้ไหมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ